โลกสดุดีพระปรีชาชาญ ราชสุขสราญเพราะพระบารมี สิริกิติ์เครือฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแสสองส่องเมืองสว่างไสว ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมรพสกนิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดีพระแม่ไทยทรงพระเจริญ โลกสดุดีพระปรีชาชาญ ราชสุขสราญเพราะพระบารมี สิริกิติ์เครือฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแสสองส่องเมืองสว่างไสว ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมรพสกนิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไท สุขศรีส
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหา พุทธศักราช 2568 ดิฉันนางสาวปริชาติดำด้วง คุณครูโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกระบี่
ค่ะและดิฉันนางสาวทิติยาพรหล่อสุพรรณพรคุณครูโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกระบี่ค่ะรับหน้าที่เป็นพิธีกรในพิธีวันนี้ค่ะ
ค่ะและในโอกาสถัดไปนะคะจะขอเรียนเชิญตัวแทนจากแต่ละระดับชั้นนะคะขึ้นวางพานพุ่มเงินพานพุ่มทองหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะเริ่มจาก สภานักเรียนนะคะ ผู้เชิญพานพุ่มค่ะนายธนกรชนกุลเชิญพานพุ่มเงินโดย นางสาวพัชรีสอนรินและเชิญพานพุ่มทองโดยนายกสิเดชชูทุ่งยอค่ะ ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญผู้วางพานพุ่มจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ตัวแทนผู้วางพานพุ่มนาย ปริญญาสมแก้วเชิญพานพุ่มทองโดยนายวงวณิชแสวงบุญและผู้เชิญพานพุ่มเงินนางสาวเพชรชมพูเดชเจริญขอเรียนเชิญค่ะ ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญตัวแทนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ผู้เชิญพานพุ่ม นางสาวอัชรานุ่นชูผลเชิญพานพุ่มทองโดยนายณัฐพลสุขาพันธ์และเชิญพานพุ่มเงินโดยนางสาวธนัชชาช่วยทอง และลำดับถัดไป ขอเรียนเชิญตัวแทนผู้วางพานพุ่มจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 วางพานพุ่มโดยนางสาวชนทิชาบัวแต่งผู้เชิญพานพุ่มทองนายณัฐพงษ์บ่อน้ำร้อนและผู้เชิญพานพุ่มเงินนางสาวยศวดีฝอชนะ นุกูลขอเรียนเชิญค่ะ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญตัวแทนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วางพานพุ่มโดยว่าที่ร้อยตรีหญิงชยานีชัยสวัสดิ์ ผู้เชิญพานพุ่มทองเด็กชายฉัตรนฤเบศเกลี้ยงนินผู้เชิญพานพุ่มเงินเด็กหญิงปริชยาแก้วเจือ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โดยนางสาวสุพิศรายาวส่งผู้เชิญพานพุ่มทองเด็กชายธนกฤษหมอน้ำร้อนผู้เชิญพานพุ่มเงินเด็กหญิงยานิสามาลาเวจันทร์ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญตัวแทนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ผู้วางพานพุ่มนางสาวอลิสาแท่นดี ผู้เชิญพานพุ่มทองนายอันดามันแสวงสุขผู้เชิญพานพุ่มเงินนางสาวปัทมาวดีรอดภัย ลำดับต่อไปขอให้ทุกท่านอยู่ในความสงบนะคะเพื่อเตรียมต้อนรับท่านประธานและจะได้เข้าสู่พิธีถวายเครื่องราชสักการะค่ะ
อือฮึ อือฮึ ยังไม่เปิดประตู ท่านประธานทั้งหมดตรงก่อน ให้มายืนตรงนี้ก่อนแล้วก็ค่อยไป ให้ยืนมาใกล้ๆค่อยมาใกล้ๆ
อยู่ในความสงบนะคะ
ทำความเคารพท่านประธานทั้งหมดตรง
ขณะนี้ค่ะท่านประธานในพิธีนายเกียรติมงคลพูดเพราะได้มาถึงยังบริเวณพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานวางพานพุ่มถวายเครื่องราชสักการะและเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ขอเรียนเชิญค่ะ
และในลำดับถัดไปค่ะขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกล่าวกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลและนำกล่าวผู้ร่วมพิธีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงขอเรียนเชิญค่ะ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในสุภาวาระแห่งวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่เวียนมาบรรจบ อีกคำรบหนึ่ง ในวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ข้าพุทธเจ้า นายเกียรติมงคลพูดเพราะ ผู้อำนวยการโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกระบี่ ในนามของคณะผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกระบี่ มีความปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดไม่ได้ในวันนี้ พวงข้าพุทธเจ้า ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ได้ทรง อุทิศทุ่มเท กำลังพระวรกาย กำลังพระราชหฤทัย และกำลังพระปัญญา ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ เป็นอเนกประการ เพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์ และความอุดมสมบูรณ์แก่แผ่นดินตลอดมา พระราชกรณียกิจทั้งปวง จากการทรงงาน เมื่อโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยือนราษฎร ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ และจากการเสด็จพระราชดำเนิน ด้วยพระองค์เอง ได้นำไปสู่แนวพระราชดำริเพื่อแก้ไขปัญหาความทุกข์ยากของราษฎร โครงการพระราชดำริน้อยใหญ่ อันเกิดจากพระปรีชาสามารถ ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ผลิดอกออกผล สร้างความผาสุกร่มเย็น แก่ปวงพระสงฆ์นิกร จวบจนปัจจุบัน ครอบคลุมทั้งในด้านการสังคมสงเคราะห์ อันเปี่ยมด้วยพระเมตตา เพื่อช่วยเหลือราษฎรผู้ยากไร้ การอนุรักษ์ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อส่งเสริมให้คนอยู่ร่วมกัน กับป่าในเขตพื้นที่อนุรักษ์ ตลอดจนส่งเสริมศิลปาชีพ ในงานหัตถศิลป์หลากหลายแขนง ก่อให้เกิดการทำนุบำรุง ถ่ายทอดงานศิลปะอย่างเข้มแข็งและต่อเนื่อง จนศิลปะไทย อันเป็นเอกลักษณ์หนึ่งของไทย สร้างชื่อเสียง เลื่องลือไกลไปยังนานาประเทศทั่วโลก พระมหากรุณาอันล้นอันหาที่สุดมิได้ และน้ำพระราชฤทัยอันเปี่ยมด้วยพระเมตตา ที่ทรงต่อปวงประชา ดุจดั่งแม่ของแผ่นดิน ซึ่งจะจารึกแนบแน่นอยู่ในใจ พระมหากรุณาธิคุณล้นพ้นกระหม่อม อันหาที่สุดมิได้ แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเป็นที่ประจักษ์ซาบซึ้ง และได้รับการเทิดทูนไว้เหนือเกล้าของปวงข้าพุทธเจ้าและเหล่าประสงค์นิกร ไทยทั้งมวล เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 นี้ ข้าพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นำประสงค์นิกรทั้งหลาย ถวายพระพรชัยมงคลดังนี้ ข้าพุทธเจ้า นายเกียรติมงคลพูดเพราะ
นางสาวปริชาดำด้วง
ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล
ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล
ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย
ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก
ตลอดทั้งพระสยามเทวาธิราช
ตลอดจนพระสยามเทวาธิราช
โปรดอภิบาลและดลบันดาล
โปรดอภิบาลและดลบันดาล
ประทานพรให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ประทานพรให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
พร้อมพิพิธสวัสดิ์พิพิธพรชัย
พร้อมสุขสวัสดิ์ด้วยพิพิธพรชัย
พระชนมายุยิ่งยืนนาน
พระชนมายุยิ่งยืนนาน
ทรงพระเกษมสำราญ
ทรงพระเกษมสำราญ
เปี่ยมพระพลานามัย
เปี่ยมพระพลานามัย
ปราศจากโรคาพาธ
ปราศจากโรคาพาธ
และภัยพานทั้งปวง
และภัยพานทั้งปวง
สถิตในมิ่งขวัญร่มเกล้า
สถิตในมิ่งขวัญร่มเกล้า
ของปวงข้าพุทธเจ้า
ของปวงข้าพระพุทธเจ้า
และเหล่าพสกนิกรตราบกาลนิรันดร์
และเหล่าพระนิกรตราบนานนิรันดร์
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
สดุดีพระปร ชาชาญ ราชสุขสราญเพราะพระบารมี สิริกิติ์เรืองฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแซ่ซ้องส่องเมืองสว่างไสว ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมร พสกนิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดี พระแม่ไทยทรงพระเจริญ โลกสดุดีพระปรีชาชาญ ราชสุขสราญเพราะพระบารมี สิริกิติ์เรืองฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแซ่ซ้องส่องเมืองสว่างไสว ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมร พสกนิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดี พระแม่ไทยทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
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 ทรงพระเจริญ ค่ะ นับเป็นความโชคดีของพสกนิกรไทย ที่เรามีพระแม่เจ้าผู้เป็นพระมิ่งขวัญแห่งแผ่นดินคู่พระบารมี คอยโอบอุ้มปวงประชาให้พ้นจากทุกข์ภัยและอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ภายใต้ร่มพระบารมีแห่งพระบรม
โลกสดุดีพระปรีชาชาญ ราชสุขสราญเพราะพระบารมี สิริกิติ์เรืองฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญ